โอเคครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะทำการมาเติมซื้อ skin ของไลล่าทุกคน ก็ตามที่เราได้ทำการสัญญาไว้นะคะทุกคนว่า ถ้าเกิดว่าผมสุ่มได้ภายใน 30 ครั้งเนี่ยผมจะทำการสุ่มหา skin เธอนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทำการเติมเรียบร้อยฮะทุกคนนี่เป็นไงเติมเรียบร้อยแล้ว เป็นตัวละครตัวอวยของผมเลยแหละฮะทุกคนผมบอกเลยนะ ไม่น่ามีตัวละครไหนมาแทนได้เลยนะผมบอกเลย เพราะนี่คือตัวละครเดียวที่ผมอยากทำการเสียตังค์ให้นะก็ตอนแรกเนี่ยมันจะมีตั๋วลดราคาอยู่ฮะทุกคนก็110 บาทเนี่ยได้หมด600เพชรเลยนะจากราคาจริงเนี่ย600เพชรเนี่ยต้องเติม310 บาททุกคนลดราคาได้เยอะเลยฮะ ตอนนั้นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2ใบนะ ผมได้ทำการจับมาให้ทุกคน2แพ็คนะ รวมแล้วเป็น 220 บาท ก็ได้มาหมด 1,200 เพชร แต่ว่า skin ของไลล่าเนี่ยมันราคา 1,260 เพชร เราขายแค่ 60 เพชรนะทุกคน ก็ไปเจอตั๋วหนึ่งนะทุกคนคือตั๋วสีม่วงนะ สีม่วงเนี่ยคือ 78 บาทได้ 400 เพชรจากราคาปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าตีไป 300 เพชรเนี่ยจะได้เสียหมด 200 บาทนะทุกคน ถือว่าประหยัดมากนะเอาจริงอ่ะผมก็จัดดิฮะรออะไรล่ะ ก็จับไปฮะทุกคน เราเสียไปหมด 298 บาททุกคนถือว่าคุ้มค่านะทุกคน ก็ตีไปประมาณ 300อ่ะผมเสียไป 300แล้วกัน แต่ว่า 300 บาทเนี่ยคือมันได้เพียงแค่ 600 เพชรไง ถ้าเกิดว่าเติมจริงๆนะ ก็โคตรคุ้มเลยทุกคนมา เราทำการไปรีวิว skill เลยดีกว่านะ มาทุกคนค่าพลังของไลล่าตัวเดียวเนี่ยคือ 175,924 นะเป็นไงจากสุดนะฮะทุกคนในทีมผมนะส่วนตัวละครอื่นเนี่ยผมก็มาไว้แบบไป PVP เนาะเพราะว่าที่สนามต่อสู้เนี่ยคือแบบไม่มีใครแบบเข้าร้านใกล้เคียงผมเลยไงผมเลยต้องจัดทีมวันนี้ฮะส่วนอุปกรณ์สู้รบเนี่ยก็สีม่วงนะทุกคนแล้วก็มีสีทองหนึ่งอันนะและที่สำคัญเนี่ยคืออาวุธให้ทุกคนอาวุธ3ดาวเรียบร้อยนะผมบอกเลยว่าจัดสุดแน่นอนฮะกิจกรรมของไลล่าเนี่ยก็คือจบไปที่เรียบร้อยนะตอนนี้ก็คือผมอ่านวันที่ 25 พฤษภาคมทุกคนคลิปนี้เนี่ยอาจจะลงก่อนคลิปที่ตามมาที่หลังนะผมนำการดองคลิปเกมนี้ไว้เยอะมากนะจริงอ่ะก็ไลล่าเนี่ยเป็นสายความช่วยเหลือแล้วก็ลดผลเสียทุกคนก็เป็นสายทำให้ติดสถานะหายนะความสับสนเป็นเวลา3รอบนะผมจะทำการอ่านความสามารถของหายนะความสับสนทั้ง3ให้ฟังฮะทุกคนหายนะแรกเนี่ยคือหายนะแห่งความสับสนนะเมื่อโจมตีแบบ active สร้าง damage ให้แก่ตนเอง 15% ของ damage ที่สร้างไม่เกิน 300% ของพลังโจมตีสูงสุดของผู้โจมตีสามารถทำงานได้สูงสุดคือ3ครั้งต่อรอบเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยมีโอกาส 15% ที่ศัตรูอยากจะตีตัวเองฮะทุกคน เพราะว่าสับสนไงสับสนไม่รู้จะตีใครก็เลยตีตัวเองไงฮะ แต่ damage ที่ตีตัวเองเนี่ยคือไม่เกิน 300% ของผู้โจมตีสูงสุดของพลังโจมตีนะ ก็คือแบบพลังมันจะไม่แบบตีแรงเกินอะไรอย่างนี้นะหายนะที่2คือหายนะแห่งความสิ้นหวังนะทุกคนไม่ได้รับโล่หรือการรักษาเอฟเฟกต์ลดลง 20% ทำงานได้สูงสุดคือ3ครั้งต่อรอบศัตรูเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนรักษาหรือว่าโล่เนี่ยเอฟเฟกต์ลดลง 20% ฮะโอเคหายนะที่3เนี่ยคือหายนะหลบหนีนะเมื่อได้รับ damage จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมคือ 200% ฮะของ damage ที่ได้รับไปยัง unit ในแถวเดียวกันทำงานได้สูงสุดคือ3รอบประมาณนี้ทุกคนคร่าวๆนะพลังของ ulti ส่วน passive นี่อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันทุกคนถ้าใครอยากฟังก็คอมเมนต์บอกได้นะมาแล้วก็เหมือนเดิมนะคนก่อนที่คนมารับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องJetZeroOทุกคนโอเคปะลุยนะฮะไปที่ศึกต่อสู้อสูรเหมือนเดิมงั้นสู้กับคนนี้แล้วกันทุกคนค่าเราคือใกล้เคียงผมดีนะ มาแล้วขอมาทำการเปิดก่อนนะก็ไปเลย ป้าหนึ่งทีทุกคนโอเคฮะแรงมากนะโอเคมีไปหนึ่งทีแล้วก็มีโล่นะทุกคนไลล่าเนี่ยจะทำการสร้างโล่ให้ด้วยฮะทุกคนถือว่าดีมากนะ แล้วก็เสียงกระดิ่งไปเลย โอเคฮะโอเจ๊โจมตีมาทุกคนเจ๊ตัวนี้ถือว่าแรงเอาเรื่องนะผมบอกตรงแรงมากพายุบ้าข้างไปนั่นแหละโอเคสำหรับของทาเรียนต่อ มีมาหนึ่งทีโอ้โหฮิวด้วยเหรอเนี่ยแต่ไม่ขนาดมือไลล่าเราเหรอ เอานี่ไปกินเลยผลน้ำแข็ง โหมีน้ำแข็งมาด้วย ลองกดไปเลยฮะทุกคนตีใส่เจ๊ เทพประธานมา ดาวลีพระเจ้าลงมา ป้าหนึ่งทีทุกคนโอเคฮะ เกือบตายแล้วคน ในตัวละครนี้โคตรอยากสุ่มมันทุกคนตัวเนี้ยคือมันแบบฟื้นคืนชีพได้ไงมันเป็นสุนัขจิ้งจอกเก้าหางฮะ แค่ตีไปเลย แล้วก็เจ๊ทุกคนเจ๊ไวโอเลตมานะ แล้วก็ตัวละครเฮ้ยโซ่เหรอ ไอ้ยาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ยพายุไปฮะ ผนึกวิญญาณมา มัมมี่หนึ่งตัวทุกคน มัมมี่ตีหนึ่งทีนะทุกคน <laughs> โอเคซานูเทราเจนไป จากนั้นก็ดาวลิพเจ้าลงมาอีกรอบนึง ปังผมยังไม่ได้เอาทีมหลักมาใช้เลยนะผมบอกตรง พายุที่บ้าข้างตูนเทพพงพายุอาร์ตี้ฮะหิมะโตลองกดโจมตีไว้ ดาวเทพเจ้าลงมาปิดฉาแล้วคน ลาก่อนนะปัง ประมาณนี้ทุกคนชิวๆเลยนะโอเคทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะ See you again ทุกคนส่วนครั้งหน้าเนี่ยผมคิดว่าจะมาสุ่มตัวละคร อะไรหน้าก็เราติดตามได้ทุกคนนะโอเคทุกคน See you again ให้ทุกคนมาเจอใหม่คลิปหน้าฮะ ดาวลีพระเจ้าลงมา ป้าหนึ่งทีทุกคน